ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมา อัปเดตนะฮะอัปเดตรถเป็นคันนะครับ ส่วนเครื่องก็ร่อยหรอครับช่วงนี้นะฮะไม่ค่อย ได้มีเข้ามาเลยครับมีเครื่องร้อยแรงนะครับเข้ามานะครับ ซี บี ซี สองครับไม่มีใบคุมครับ นะฮะเดี๋ยววันนี้ จะมาอัปเดตนะครับอัปเดตรถนะฮะเป็นคันก่อนนะครับ เนี่ยมาหาไถครับ มาหาไถคันนี้นะครับมันรถมันติดจองนะครับ รถติดจองแล้วก็ เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอ คันนี้ก็มีคนชอบเยอะอยู่ครับทรงสไตล์รถแห่ นะฮะ แล้วก็รถเกเดอร์ครับเกเดอร์คัน คันเล็กไปแล้วครับเหลืออีกคันนี้นะมีเหลือคันหนึ่งนะครับพอดีมันได้มาสองคันอีกคันหนึ่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนครับ นะฮะมาต่อครับเกเดอร์คันนี้ยังอยู่ครับสองแสนห้าครับราคาคุยกันได้ครับ นะฮะ ตอนแรกๆที่ผมไปซื้อก็ยางก็ยังไม่ รั่วเท่าไหร่ <laughs> พอผมย้ายนะครับเพราะว่ายางมันก็เลย หมดสภาพเลยก็ดูไม่สวยเลยนะครับคันนี้นะฮะ เอา โทรศัพท์มาอีกแล้วเดี๋ยวรับโทรศัพท์กันครับ มาต่อครับใคร อ่ะรถตัก อยากได้รถตักก็เอ้ยรถเกเดอร์ครับก็ลองมาดูครับคันนี้ นะฮะแล้วก็นี่ครับคันนี้ครับกล้วยหอมครับพงสวัสดิ์นะครับอะไหล่ยนต์เป็นแอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ไฟฟ้านะฮะแล้วก็เขาถอดแอร์ไฟฟ้าออกครับเป็นแอร์ไฟฟ้าอยู่ตรงเครื่องกลางเลยนะ เครื่องเป็น อี พี ร้อย สองร้อยแปดสิบห้าแรงครับ เนี่ย เนี่ยห้อยเขา เอาออก น่าจะเป็นรอยตรงนี้นะครับแล้วก็นี่สายพานพ่วงมาครับ แล้วก็ตัวนี้ครับท่อแอร์ครับนี่ฮะ เป็นแอร์ไฟฟ้าครับแอร์อยู่บนหลังคา นะครับ ตรงนี้ต้องไปแต่งแอร์ครับ แล้วก็พวกยางครับยางก็ไม่ค่อยสวยแล้วก็กระจกครับเขาถอดออกนะฮะกระจก นะครับพงสวัสดิ์ครับ สวยอยู่นะครับผมว่าสวยอยู่สีสันก็โอเคอยู่ครับนะฮะ แล้วก็คันนี้ครับคันนี้ โอนไม่ผ่านครับแจ้งจอดไว้เรียบร้อยแล้วแต่โอนไม่ผ่านลูกค้าที่ อุทัยธานีนะครับซื้อไปเราก็ ไปเอามาครับคันนี้ ไปเปลี่ยน นะฮะ รัตนทรัพย์ โชคโพชัย เนี่ย สามคันจอด แล้วก็แมคโครคันนี้ครับก็ยัง ยังอยู่ครับไม่มีเวลาตัดครับ ใครอยากได้ก็ลองมาดูครับราคาคุยกันได้สองแสนกว่าบาท นะฮะ ส่วนเฟืองท้ายทำสาลี่ก็พอมีครับ พวกยางก็พันร้อยเนี่ยเยอะพันร้อยเยอะ นะฮะ เรามาดูเครื่องข้างในก่อน เครื่องก็ไม่ค่อยมีครับ ช่วงนี้ อ่า เนี่ยเครื่อง แล้วไปต้น แล้วไป เนี่ยเครื่อง หก เอส ดี ครับเครื่องรถเกี่ยวตัวนี้ครับแล้วก็พวก P อี พี ร้อยนี่ฮะ เนี่ย อี พี ร้อย พี โอ เก้า ครับเครื่องตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็ อี พี เอส เจ็ดร้อย ตัวนี้อ่า E ตัวนี้เป็นอ่า เอช โอ เจ็ด ซี นะฮะไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังครับข้างหลังรถเต็มเลย นะฮะคันหน้าครับเต็มเลยครับคันหน้า ทำหน้ากับยางครับเดี๋ยวผมพามาดูยาง ยางว่า นะฮะ ขนาดตัด ไปส่วนหนึ่งเลยนะครับคันหน้าเนี่ย พวกเฟืองท้ายนะครับ นี่ฮะกระทะมาดูครับ กระทะขอบยี่สิบเยอะเลย เชื่อ นี่ฮะ ดูครับยาง ยางพวกนี้มันก็เหลือเลือกครับ มันติดเฟืองเฟืองท้ายอยู่ใครอยากได้ก็เดี๋ยวมาถอดเอาเลยครับ พวกยาง ยางมันถามราคาไม่ได้หรอกครับมันแล้วแต่เส้นนะครับมันบอกไม่ถูกนะครับยาง ไม่เหมือนอะไรชิ้นส่วนอื่นนะครับ เราโทรมาถามไลน์มาถาม <laughs> ยางราคาเท่าไหร่นะครับมันไม่ใช่ยางใหม่นะครับเพราะมันบอกราคาไม่ถูกนะครับ มีหลายรุ่นหลายสไตล์ บางอันดอกยางเยอะๆยางมันร้าวแล้วก็มีนะครับ เนี่ยข้างหลังก็เครื่องมาเยอะครับ พรเจริญครับเครื่อง หก ดับเบิลยู เอ เครื่องน้ำดันอันนี้ยังอยู่ นี่คันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวเลยคันนี้ นะฮะ รถไม่มีเครื่องนะครับเป็นซากครับ คันนี้ เป็นซากรถร่วมบขสเอามาจากอู่ช่างเดินอุดร นะรอตัดครับเดี๋ยวมาตัดช่วงนี้จะตัดเอาทะเบียนเขาออกก่อน เนี่ยคัสซี บี เอ็กซ์ ครับใครหาไปต่อดัมอยู่ ตัวนี้เอามาจากจังหวัดสุพรรณนะเครื่องขายไปแล้วนะครับ เนี่ยขับถึงเฉย คันนี้ นะฮะ บี เอ็กซ์ สามสองศูนย์ โอ้ทำไมตัว หนังสือมันไม่ค่อยคุ้นๆเป็นของฮีโน่ เหมือน ตัวอ่า หมายเลขเครื่องเลยนะฮะ สวยครับคันนี้ต่อดัมเลยคัสซีใหญ่ สิบล้อหัวยาวครับล้อตัดมิตรไม้ เครื่องก็ขายไปแล้ว แต่ช่วงล่างป๊าบักนัดรถกลับไปคนมา เดี๋ยวเห็นแต่คน นี่ลูกค้าลูกค้ามารอเอาเครื่อง นะฮะรถดำหัวยาว เยอะแยะเลย นะฮะ รถดำมีหลายคันเลยนะครับมาเลือกดูครับ อยากได้อันไหนพอไปปั้นได้ ลองมาดูลองมาดู ฮะหัวยาวข้างในก็มีครับ <laughs> สวัสดีครับผม มันบ่มีเทอร์โบป่ะตัวนี้
เออหาลิตรต่อโซลาหาลิตรเด้อ เอาเงินให้ก็ได้เดี๋ยวกินข้าวก่อนให้เพิ่นกินก่อนสิเอาไว้ข่อยก็บ่อยากย่างหรอก
<laughs> ละ ละดา
ย่างเล่นซะเลย
อันนี้ยังอยู่ให้เขาเขาเอากระจกมาชน พังเลย เออ ดอนเมืองเลย เบรกแห้ง ถุงลมด้วยเขาควายด้วยตัวนี้ นี่ฮะ ฮะ
เอาเงินน้ำเพิ่นในห้างเพื่อหาอีนางไปเบิ่งไฟ
เออไฟอย่าง
เก็บเบิ่งหาไฟพูด
เขียนใบเซ็ตเลยวะ
เขียนแล้วเอาให้เราบ่แล้วเหลือทั้ง
เออ นี่น้องไผ่เข้ามาใหม่ครับ ร้อยเอ็ด พนมไพรคันนี้น่าจะได้ขายเป็นคันนะนี่ มีคนตามจีบอยู่ คันนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้เขาดูครับ นี่ฮะทรงสูงสูง สิบเอ็ดเมตรโบราณโบราณ คันนี้ผมขับมาเกือบไม่ถึง ต้องค่อยมาเพราะคลัตช์มันหมดคันนี้ครับ คลัตช์หมดคลัตช์หมด นะฮะ หนองไผ่ครับ มินิบัสแปดเมตร เนี่ยคันนี้ครับสิทธิศักดิ์ยังอยู่ นี่คันนี้ครับ ปีหนึ่งแล้วครับ จอดอยู่นี่ นี่ฮะร้อยเอ็ดหนองคูโคกปีหนึ่งแล้ว หัวหน้าสอน นี่ครับ อันนี้เร่งเอาคัสซีให้ลูกค้านะครับลูกค้าสั่งสิบเส้นเฮ้ยเสร็จยังเนี่ย ไฟไหม้ทำไมไม่มอดหน่อย ไปมอดหน่อยไม่มอดหน่อย
เลยมอดมอด
โอ้ย พอหายใจสามเทื่อซื้อได้นี่ตัดคัสซี่ซื้อนี่ ฮะเอาไปส่งเขาสิบเส้นครับ ลูกค้าสั่งสิบเส้นยัง มะม่วงบวม แล้วก็จะตัดคันนี้ครับพอเพียงอันนี้ก็จะตัดนะครับนี่ เดี๋ยวจะตัดเดี๋ยวจะตัด คันนี้ คิตตี้คันนี้ครับ ได้ตัดแน่นอนครับ เนี่ยรถเป็นคันก็ประมาณนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ เนี่ย บ้านเดี๋ยวเพิ่งดูนะครับเดี๋ยวพอดูทีเดียวเลยตอนนี้กำลังช่างเขากำลังฉาบ งานฉาบครับช่วงนี้ นี่คันนี้รถโบราณ ตรงนี้ต้องใจรักจริงๆถึงจะ ซื้อได้นะครับรถ ปีกแมลงเต่าทองนี่ฮะ ตอนเอามาแรกๆสีสวยสวย นะฮะจอดนานๆไปก็เป็นอย่างนี้แหละนี่ จอดตากแดดตากลม เนี่ยเครื่องแปดสิบห้าครับตัวนี้เครื่องแปดสิบห้านะครับเป็นรถ สีข้าวตู้มันขายไปแล้วนะครับ คันนี้ ส่วนหัวยาวนะฮะหัวยาว เครื่อง หก บี บี พวกนี้ นี่ฮะคัสซีรถหัวยาวสิบล้อครับ อย่างสวยเลยคัสซีตัวนี้ เป็นรถน้ำนะครับตัดตู้ออกเรียบร้อย เครื่องท้าย ที เอ็กซ์ ส่วนคันนี้เป็นเครื่องร้อยนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆเลย นะฮะ เครื่องดีเลยตัวนี้นะครับเครื่องร้อยมีตัวเดียวนี่แหละครับเครื่องร้อยนะฮะ นี่ฮะ ดีเจี๊ยบเลยเป็น สี่ บี ซี สอง นะครับแต่เขาเปลี่ยนเป็นฝาขาวมา รถอีแตนครับ สามหมื่นห้าพัน คันนี้ สาลี่นี่ไม่ได้ขายเลยนะครับตอนนี้นะโอ้โหยางแบน เพราะว่ามันเหล็กมันทำไม่ได้นะครับราคาสี่หมื่นห้าสาลี่ลากขึ้นรถเกี่ยวนะครับ มันทำไม่ได้แล้วนะฮะราคามันแพงเหล็กมันแพงมาก ส่วนคันนี้ก็ น่าจะได้ตัดแล้วมั้ง ฮะเสียไปใช้มันก็อยู่นี่แหละ มันซึมจังไรบุ นี่ฮะ ตัดเซเล็ก อันนี้ ฮะ เนี่ย เค เอ็ม คันนี้ครับ คัสซี่สวยนะครับ แต่สภาพหัวกระบะผมขายไปแล้วครับเป็นกระบะดำ คัสซี่สวยแต่ทะเบียนมันขาดเกินนะครับ ถ้าใครจะเอาก็เดี๋ยวมาคุยราคาเพราะว่ามันต้องได้ ไปแจ้งมเจ็ดเก้าไว้ ดับเบิลยู โอ ตัวนี้ยังไม่ได้ลองสตาร์ทแต่นักเครื่องน่าจะรวม เฮ้ย มี power ป่ะเนี่ยถ้ามีนี่พอดีลูกค้าเขาสั่งไว้อยู่ ตัวนี้ ตรงไหลหายแล้วน่าจะโดนสอยแล้วมั้งนี่ ปั๊ม power หายากยากเครื่องเลย ฝาหน้า ไม่มี power มาครับโอ้เสียดายจังเลย ตัวนี้ ฝั่งนี้ครับ นี่ฮะกระบะ เค เอ็ม เอฟ ซี กระบะสี่เมตรยี่สิบ สี่เมตรสามสิบประมาณนี้นะครับตรงเจ็ดสิบนะครับตรงตรงนี้ครับเจ็ดสิบ อันนี้ก็หัวยาวเนี่ยอันนี้กำลัง ชำแหละเอาเครื่องให้ลูกค้าลูกค้าที่กินข้าวเมื่อกี้นะครับ นี่ครับคัสซี่แคตเตอร์ใครหาอยู่ แคตเตอร์แคนเตอร์ ไปเร็วๆหน่อยครับ นะตัดเอาเครื่องครับตัวนี้เป็น เอช โอ โอ้โห เอช โอ เจ็ดหก ซี เทอร์โบ นะฮะ แหวกข้างครับ หัวยาวมาเยอะเลยช่วงนี้ก็เอารถบัสเข้าบ้างครับ นะฮะหัวยาวอีกคันหนึ่งเทรลเลอร์ เซโบ แล้วก็ก็ประมาณนี้ครับรถนะฮะนี่คันนี้ก็ คันนี้ไม่มีทะเบียนวะนี่ คัสซี เค เอ็ม แต่คันนี้นะฮะ เครื่อง ขายเรียบร้อยเกียร์ขายเรียบร้อยนะครับเหลือคัสซีครับ ตอนนี้กำลังตัดคัสซีให้ลูกค้าอยู่ นะฮะคัสซี เค เอ็ม ลูกค้าสั่งสิบเส้นครับมีให้ครับ ใช่ปัญหา แป๊บเดียวนะครับออกเป็นแผงเลยครับ ออกเป็นแผงแบบนี้เลย งานด่วนๆ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครหาคันไหนอะไรตัวไหนก็ ลองทักไลน์มาหานะครับแล้วก็ผม อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับบางทีก็ไม่ได้อยู่ร้านนะครับบางทีก็ไป ข้างนอกนะครับผม ใครอยากดูรูปก็จะช้าหน่อยนะครับดูรูปดูอะไรเพราะว่าไม่ค่อยได้ อยู่ร้านเท่าไหร่กลับมาก็มืดอย่างนี้นะครับ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับลูกค้านะครับถ้าใครอยาก สนใจอะไรจริงๆก็ลองเข้าแวะมาดูครับ ผ่านไปผ่านมา ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขาย คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ปิดฉากให้เขาถีบตรงนี้ลงก่อนโชว์เงียบ